สวัสดีค่ะราศีธนูหรือลัคนาธนู คลิปนี้นะคะจะมาทำนายดวงความรักให้กับคุณค่ะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับการอ่านไพ่ค่ะจะแบ่งเป็น2ช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็ช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ สำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีธนูค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตานะคะ ไพ่ของ The Sun ขึ้นมา ต้องบอกเลยว่า คือถ้าคุณไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่โดดเด่นในสังคมเนี่ย คุณกำลังจะมีข่าวดีค่ะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของ เงินทอง ในเรื่องของ ความสำเร็จนะคะ ชื่อเสียงนะคะ เพราะ The Sun ขึ้นมาแล้วค่ะ เช้าวันใหม่ที่สดใสมากกว่าเดิม หรือบางท่านอาจจะเป็นการ รู้ใจของตัวเอง การได้บ้านใหม่ การได้รถใหม่ การมีสมาชิกใหม่ สมาชิกตัวน้อยๆค่ะ ได้ด้วย ที่ผ่านมานะคะ ผูกติดกับ อุปสรรคปัญหาภาระความรับผิดชอบ หรือว่าคิดแต่ไม่ลงมือทำอะค่ะ ก็รู้สึกเหมือนอึดอัดและทรมานนะคะ เบื่อหน่ายไปหมดเลย ความรักอะค่ะ จากความผูกพันกลายเป็นความผูกมัด เป็นช่วงที่น่าจะเครียดและนอนไม่ค่อยหลับอะค่ะ เบื่อทั้งงาน เบื่อทั้งคนรอบข้าง จะทำอะไรก็รู้สึกติดขัดไปหมด ในด้านของความสัมพันธ์นะคะ ตัดกันไม่ขาดอะค่ะ หรือบางท่านอาจจะมีเรื่องราวทั้งเก่าและใหม่นะคะ อดีตหรือไม่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัวค่ะ มีอุปสรรค แต่ก็ ผูกพันนะคะ แม่หมอมองว่าในช่วงที่รู้สึกอึดอัดนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณน่าจะย่ำแย่ทั้งเรื่องของ คนรอบข้างนะคะ ผลกระทบกับคนรอบข้างจากหน้าที่การงานด้วยก็เลยเหมือนเครียดไปด้วยในเรื่องของความรักอะค่ะ และ คำพูดของคนอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ในปักนี้แม่หมอมองว่าทุกอย่างค่ะจะคลี่คลายและมีทางออกที่ดีค่ะ ทีนี้มาดูกันดีกว่านะคะว่าแล้วความรู้สึกนึกคิดที่คนรักของราศีธนูค่ะ มีต่อราศีธนูจะเป็นไงบ้างค่ะ The Magician นะคะ คนรักเป็นคนที่มีเสน่ห์มีพรสวรรค์ค่ะ หยิบจับทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จ ดวงพลิกผันนะคะ และที่สำคัญเป็นคนที่มีเซนส์แรงด้วย แล้วก็ รู้ใจหรือว่าอ่านใจผู้อื่นได้ดีค่ะ เพราะฉะนั้น เขารู้ทันคุณทุกอย่างนะคะ เขารู้ใจตัวเอง แล้วก็รู้วิธีในการที่จะกลับไปคืนดีกับคุณด้วยค่ะ เขารู้ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ เพราะความดีของคุณนะคะ ทำให้เขาอะค่ะ อยากจะกลับมา แล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ อยากจะกลับมาคืนดีนะคะ เขารู้ว่าคุณรักเขาค่ะ และคุณต้องอดทนรอคอยเขา เขาจะพยายามกลับเข้ามาค่ะ เพื่อเยียวยาหัวใจนะคะ ก็เป็นนักวางแผนที่เจ้าเล่ห์ค่ะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลค่ะ ตัวเขาไม่ค่อยจะมั่นใจในตัวเองหรอกนะคะ ก็ลังเลไม่น้อยไปกว่าคุณเลยค่ะ กับเรื่องราวที่ แย่ไปแล้วผิดพลาดไปแล้วไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้นะคะ อาจจะมีสองสิ่งสองอย่างสองทางเลือกที่ต้องเลือกและตัดสินใจแบบนี้ได้ด้วย แต่ช่วงที่ไม่มีคุณเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะ move on ได้เลย หรือว่าลืมคุณตัดใจจากคุณได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้น ครั้งนี้นะคะแม่หมอมองว่าตัวเขาก็รู้ใจของตัวเองแล้วเช่นกันนะคะ การกลับมาครั้งนี้ย่อมจะดีกว่าเดิมเสมอ เพราะ เราต่างรู้คุณค่าของช่วงเวลาที่ไม่มีกันและกันอุปสรรคปัญหาต่างๆค่ะ เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะ คนที่คิดเนี่ยเขาจริงจังกับชีวิต แล้วก็หาทางออก ตอนนี้ค่ะ คุณกำลังจะได้รับคำตอบต่างๆ การเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะค่ะ ใครไม่ได้แต่งงานก็มีโอกาสแต่งงานนะคะ มาดูเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกันบ้างค่ะ ในเดือนมิถุนายนนะคะ ทำตามหัวใจของตัวเองนะคะ แม่หมอมองว่า คุณน่าจะเคยชินกับการอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่ก็ยังผูกพันกับเขา ความไม่สบายใจและการปิดกั้นเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับความแตกต่างครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าคุณอาจจะนำ คำพูดของคนอื่นมาตัดสินตัวเองหรือความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือแม้กระทั่งความคิดของตัวคุณเอง ที่จะต้องเลือกระหว่างความจริง แล้วก็ความกลัวค่ะ ถ้าคิดจะเริ่มต้นใหม่ค่ะ ต้องลืมอดีตให้ได้นะคะ ตัดสินใจแล้วก็ตัดตรงนั้นออกไปค่ะ ก็ คนรักจะพยายามกลับมาค่ะ ซึ่งอาจจะทำให้คุณลำบากใจในการที่จะต้องเลือกและตัดสินใจเกิดขึ้น ในปักนี้ค่ะ การให้อภัย แล้วก็การไว้ใจ การทำตามหัวใจของตัวเองอะค่ะ น่าจะเป็นทางออกที่ดีนะคะ ความชัดเจนแล้วก็อยู่ บนความจริงและความถูกต้องอะค่ะ แล้วคุณจะพบกับคำตอบและทางออกที่ดีให้กับ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอข้อความจากคนรักของราศีธนูด้วยค่ะ ปัญหาจบลงแล้วนะคะ เขาอยากจะให้คุณนะคะ ลืมอดีต ปล่อยวางหลายๆอย่าง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ เขารักคุณ ก่อนหน้านี้ เขาอาจจะทำตัวแย่ หรือว่าทำตัวเป็นเด็ก ไม่แคร์ ไม่ฟัง ไม่สนใจ อยากจะเอาชนะ แล้วก็ทำร้ายใจของคุณ วันนี้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่แล้วค่ะ เขารู้ใจของตัวเองแล้ว เขาอยากจะกลับมาแก้ไขอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ขอโอกาสให้เขานะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีธนูด้วยค่ะ ลองเบรกตัวเองจากสังคม จากโซเชียล จากหน้าจอนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ใจของตัวเองอะค่ะ เป็นช่วงเวลาของการทบทวนที่ดีเลยนะคะ อยู่เงียบๆเพื่อให้ได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง แล้วก็ ทบทวน จริงจัง แล้วก็หาทางออกให้กับความสัมพันธ์นะคะ และทุกเรื่องในชีวิตของคุณ เป็นช่วงเวลาที่งดงามอะค่ะ ที่คุณจะได้รู้ว่าคุณนั้นสง่างามเพียงใด การ ให้อภัย กับเรื่องราวต่างๆนะคะ แล้วก็ พูดความจริงด้วยความใจดีค่ะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ พลังของ การตัดสินใจอะค่ะ จะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ ถึงเวลาที่เราจะต้อง move on นะคะ จากเรื่องราวเดิมๆและเริ่มต้นใหม่นะคะ และที่สำคัญตัวคุณเองเป็นผู้เลือกเส้นทางเหล่านั้นเองอะค่ะ เป็นผู้เลือกและตัดสินใจนะคะ พึ่งตนเองค่ะ อย่ากลัวที่ตัวคนเดียว ความคิดริเริ่มจุดประกายตัวเองนะคะ ยกระดับมาตรฐานของตัวเอง ก็ อย่ายอมให้มากอย่างเงี้ยค่ะ อย่ายอมคนรักให้มาก แล้วก็ ถ้าจะกลับมาเนี่ยค่ะ ต้องดีกว่าเดิมอะค่ะ และที่สำคัญคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองรักตัวเองด้วยนะคะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดค่ะ สิ่งที่สำคัญและการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ก็คือการรู้ใจของตัวเองและก็ การที่ มีเป้าหมายเดียวกัน กระบวนการเดียวกันที่ดีจึงจะเกิดขึ้น ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีธนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคนโสดราศีธนูมาเริ่มต้นอัปเดตในโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ เปิดไพ่พลังงานตัวตนหลักของเจ้าชะตา ไพ่ของความโชคดีมาแล้วค่ะ กำลังจะมาเปลี่ยนชะตาของเจ้าชะตานั่นเอง รถคันใหม่ การเดินทาง อุปสรรคติดขัดอะไรที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ไม่ได้ทำนะคะ จะมีการสานต่อและทำ จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น และมีโอกาสที่จะเจอกับ คนที่ใช่ ในจังหวะที่ใช่ และเขาคนนี้ค่ะ คือมีโอกาสที่จะเจอกับคนที่มีฐานะหน้าที่การงานที่ดีค่ะ ความโชคดี ไพ่ใบนี้จริงๆแล้วหมายถึง อะไรนะ ตกถังข้าวสารอะไรเงี้ย เจอคนรักแล้วเหมือนตกถังข้าวสาร ซึ่งแม่หมอก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือหมายถึงน่าจะลัคกี้อะค่ะ ลัคกี้ในการเจอใครสักคนหนึ่ง แต่ว่า ต้องใช้เวลาเรียนรู้กันไปนะคะ ที่ผ่านมาค่ะ ลังเลสับสนกังวลใจเยอะแยะไปหมดนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ว่าเราจะไปแอบชอบเขาหรือเขามาแอบชอบเรา หรือว่าเขาแอบเหมือนแอบอะค่ะ ก็คือพูดไม่จริงนั่นแหละนะคะ หรือไม่ก็ความสัมพันธ์ที่ มามาหายหายอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้คุณรู้สึก กังวลใจไม่สบายใจเลย ที่ผ่านมาได้รับบทเรียนนะคะ ได้รู้ความจริงหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จนกระทั่งอะค่ะ ก็ไม่ได้ลืมหรอกนะคะ กลายเป็นว่าหลายๆอย่างเป็นบทเรียนให้คุณนะคะ ทบทวน แต่ว่าอย่านำมายึดติดจนไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ถ้าคิดจะปล่อยก็ต้องปล่อยไปเลยค่ะ ช่วงนี้แม่หมอมองว่าคนโสดน่าจะไปโฟกัสในเรื่องของ การไม่ผูกมัด การไม่ยึดติด เรื่องของภาระหน้าที่การงาน การเงิน การเดินทางนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นการคิดบวกแบบหลอกตัวเอง แต่ว่ามันน่าจะได้ผลดีค่ะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าในเดือนมิถุนายนนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคนโสดจะเป็นยังไงบ้างค่ะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหมคะ อาจจะเป็นคนเก่าได้ด้วยนะคะ ที่เขาพยายามเข้ามาชอบมาจีบคุณอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง อาจจะเป็นนักวางแผน ชอบคุณแต่คุณไม่ชอบเขา หรือไม่ก็ ไม่ชัดเจนนะคะ จนคุณต้องปิดกั้นแบบนี้นะคะ คนโสดอะค่ะ จะเจอคนที่ใช่แต่ยังไม่พร้อมเปิดใจ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ หลายๆอย่างกำลังจะเยียวยาเพื่อให้คุณเปลี่ยนแปลงแล้วก็เริ่มต้นใหม่ จงใช้ชีวิตอย่างมีความหวังอะค่ะ เห็นไหมคะ ความหวังครั้งใหม่กำลังจะมาแล้ว อาจจะเจอจากการเดินทางการท่องเที่ยวนะคะ การแนะนำอะค่ะ การไม่ผูกมัดและยึดติดอย่างเงี้ย กลายเป็นว่า มีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยากที่จะ มีชีวิตคู่อีกครั้งหนึ่ง หรืออยากจริงจังในความสัมพันธ์นะคะ ก็มีทั้งเก่าและใหม่ แต่ว่าคนใหม่มั่นคงกว่าคนเดิมนะคะ มีโอกาสเป็นชาวต่างชาติค่ะ มีโอกาสเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ มาจากหน้าที่การงานค่ะ มาจากสังคมได้ด้วย หรือว่าการท่องเที่ยวของคุณการเปลี่ยนแปลงบางอย่างนำมาซึ่งการเยียวยารักษาและเริ่มต้นใหม่ค่ะ เข้ามาแล้วดีไหมคะ ถ้าคุณสามารถที่จะลืมเรื่องราวในอดีตแล้วก็ move on ได้เนี่ยค่ะ ความสัมพันธ์นะคะ มีโอกาสแต่งงาน มีโอกาสสมหวังค่ะ แต่เลือกให้ถูกคนนะคะ ให้โอกาสค่ะ อย่าปิดกั้น แต่ว่าอย่าปล่อยปละละเลยหัวใจเกินไปค่ะ ใช้เวลาของคุณไม่จำเป็นต้องรีบนะคะ หรือบางท่านน่ะอาจจะเจอคนที่เขาแบบ มีฐานะหน้าที่การงานที่ดี แต่ว่าเขาไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยสายเปย์ค่ะ คือดวงช่วงนี้เป็นดวงที่จะมีคนอุปถัมภ์อะค่ะ หรือไม่บางท่านนะคะ อาจจะอยู่กับอดีตเก่าๆ ต้องการเวลาในการ move on ได้ด้วย หรือว่า คนใหม่ๆเข้ามาให้คุณพิจารณา ลองเปิดใจและเรียนรู้เขาไปแบบช้าๆนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดด้วยค่ะ มองหาความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะ คนดีๆค่ะ คนที่คู่ควร ก็ต้องอดทนในการรอคอยค่ะ สิ่งดีๆจะเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ อยากได้สิ่งดีๆก็ต้องอดทนและรอคอย แล้วก็ plan step ต่อไปค่ะ มองหาความสัมพันธ์ที่มั่นคงชัดเจนนะคะ ระหว่างโสดก็ใช้เวลาเติมเต็มความสุขให้กับชีวิตตัวเอง ให้กับครอบครัว ให้กับเพื่อนๆ ให้กับเด็กๆ หรือว่าคนที่คุณสามารถไว้ใจได้ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวล มั่นใจในตัวเองนะคะ เพียงแค่ คุณจะต้องแบบ อยากมีความรัก ก็ต้องมีสติ แล้วก็มองถึงอนาคตด้วยค่ะ ลองมองย้อนกลับไปจากอดีตสู่ปัจจุบันว่า สิ่งไหนมันดีสำหรับคุณนะคะ วางแผนอนาคตที่สดใสค่ะ เข้าใจเป้าหมาย ที่ชัดเจน แล้วก็ปล่อยคำตัดสินของตัวเองแล้วคนอื่นออกไป ที่สำคัญตัวคุณเองต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยค่ะ อยากได้คนดีเราก็ต้องเป็นคนแบบนั้นด้วยนะคะ ถ้าทำเหมือนเดิมผลลัพธ์ก็ได้มาเหมือนเดิมค่ะ สร้างตัวเลือกที่ดีที่สุดค่ะ เรียนรู้ที่จะปล่อยมัน แสวงหาความรู้ค่ะ ก้าวต่อไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น คนโสดแม่หมอมองว่าไม่จำเป็นต้องรีบร้อนนะคะ โอกาสดีๆเข้ามาแล้วค่ะ พร้อมกับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะนำพาซึ่งคุณนะคะ ไปพบไปเจอกับคนที่ เขาก็อยากจะทำความรู้จักคุณ และคุณก็อยากจะทำความรู้จักเขาในระยะยาว ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับราศีธนูด้วยนะคะ ขอให้คุณสมหวังในความรักค่ะ